สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ EEC Academy Podcast
สถานีที่เต็มไปด้วยความรู้และ Innovation วิศวกรรมงานระบบ
แนวที่จะมาพูดนี้จะพูดถึงเรื่องคำว่าการออกแบบโดยมองภาพองค์รวม หรือว่าเรียกว่า holistic แล้วก็ในสไตล์ของการออกแบบของที่ EEC เนี่ย เราพยายามที่จะบอกว่า เวลาจะออกแบบควรจะต้องมองภาพเป็นองค์รวม ส่วนมากคนมองว่าเรื่องของออกแบบงานวิศวกรรมงานระบบวิศวกรรมพวกงานเครื่องกลไฟฟ้าพวกนี้ มันเหมือนกับว่าเป็นระบบประกอบ ของอาคาร แล้วก็คนที่จะพอมองภาพองค์รวมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นสถาปนิกวิศวกรงานระบบเช่นระบบไฟฟ้าระบบอากาศระบบสุขาภิบาลระบบป้องกันอัคคีภัยอะไรพวกนี้เนี่ย ก็เป็นระบบที่มาเหมือนกับเติมให้ อาคารมันสมบูรณ์ อันเนี้ย ที่ผ่านมาในอดีตวิธีการออกแบบเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ อีกในหนึ่งเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นการออกแบบลักษณะที่ว่า fit in คือว่าเอางานระบบเนี่ยเข้าไป fit in ในตัวอาคารเพื่อให้อาคารมันสามารถใช้งานได้ บางคนก็บอกว่างานวิศวกรรมงานระบบเนี่ยเรียกว่าระบบอำนวยความสะดวกศัพท์ในพรบควบคุมอาคารก็เรียกว่าพวกงานระบบพวกนี้เป็นงานระบบอำนวยความสะดวกคือทำให้อาคารสามารถใช้งานได้มีความสะดวกสบายอันนั้นคือในอดีตมาวันนี้เราลองมามองมุมมองใหม่เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าโลกวันนี้เปลี่ยนแปลงเยอะเราควรจะอาศัยมุมมองที่มันเปลี่ยนแปลงจากเดิมด้วยในมุมมองใหม่ๆโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเป็นมุมมองที่มองว่า อนาคตคนเป็นจริงเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไง นะครับเราจะบอกแต่บอกว่าเราเคยทำมายังไงแล้วทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้เหมือนมองอดีต นะซึ่งวันนี้เนี่ยมุมมองเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ นะมุมมองในอนาคตเนี่ยก็ต้องมองว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงมาก แล้วเราออกแบบก่อสร้างอาคารเราจะออกแบบก่อสร้างอาคารหลังหนึ่งเสร็จไป3 ปี 5 ปี ถ้าเรามองแต่อดีตเนี่ย ย้อนหลังกลับไปไม่รู้กี่ปี กว่าอาคารจะออกแบบก่อสร้างเสร็จอีก3 ปี 5 ปีมันกลายเป็นว่าอาคารเหล่านั้นอาจจะล้าสมัยไป10 ปี วันนี้ไม่ใช่อนาคต อีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงเมื่ออาคาร ก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะได้เป็นอาคารที่ทันสมัยและตอบโจทย์ของการใช้งานในอนาคต วันนี้สถานการณ์ต่างๆก็เปลี่ยนโลกร้อนจนทั้งถึงเรื่องของโรคระบาดอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนเยอะเทคโนโลยีก็เปลี่ยนเยอะการออกแบบเพื่อให้ มันตอบโจทย์ในอนาคตและประสบความสำเร็จเนี่ยก็นำเสนอว่ามองมุมมองนี้ เราจะมองแต่เฉพาะงานวิศวกรรมงานระบบอย่างเดียวก็ไม่ได้จริงอาคารหลังหนึ่งเนี่ยเป็นสหวิทยาการ แล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าวิศวกรงานระบบเครื่องกลไฟฟ้าเนี่ย จะต้องมองแต่เรื่องของตัวเอง แล้วเราต้องมีความสัมพันธ์ กับงานอื่นๆเยอะต้องสัมพันธ์กับงานสถาปัตยกรรม ต้องสัมพันธ์กับงานวิศวกรรมโครงสร้างเราก็ต้องมีความเข้าใจงานสถาปัตยกรรมเราจะไม่ได้รู้เรื่องงานสถาปัตยกรรมแบบสถาปนิก เราจะไม่ได้รู้เรื่องงานวิศวกรรม โครงสร้างแบบวิศวกรโครงสร้างแต่เราต้องมีความเข้าใจ เราถึงจะทำที่เรียกว่ามองภาพการออกแบบเชิงองค์รวมได้ที่เรียกว่า holistic ครับ